ผมออสนะครับบัณฑิตทองดีก็ โปรเจกต์ Four Romance ฝันหวานอายจูบนี่ผมได้กำกับตอนที่มีชื่อว่าอายครับหนังเรื่องอายนะฮะจริงๆมันมาจากตัวผมนะครับเป็นผู้ชายคนนี้ สร้าง character มาจากตัวผมในภาค ภาคแฟนตาซีฮะคือภาคที่เป็นจินตนาการมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่เป็นคนที่ กล้าแสดงออกทุกอย่างเป็นคนที่เหมือนคนทั่วไปคือบ้าบอเป็นเฮฮาปาร์ตี้ได้หมดแต่ถึงเวลาที่แสดงความรักกับผู้หญิงที่เรารักเนี่ยจะไม่กล้าจะอาย พออายปุ๊บเนี่ยมันเป็นเป็นปมที่ทำให้เขาต้อง ต้องหนี หนีไปจากชีวิตผู้หญิงคนนั้นต้องต้องทิ้งเขาทิ้งทิ้งเธอไปแล้วก็ ต้องถอยออกจากชีวิตของของผู้หญิงที่เขารักเพราะว่า เขาอายเรื่องหลายๆอย่างอายเรื่อง character ตัวเองอายเรื่องนิสัยตัวเองอายเรื่องของพื้นฐานชีวิตที่มันสู้กับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มันต่างกันมากก็เลยต้องต้องต้องทิ้งผู้หญิงคนนี้ไว้แล้วก็หนีออกมาจากชีวิตเขา ทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นคือสุดท้ายสองคนนี้ก็มาเจอกันในที่ที่ที่ไม่ควรเจอ แล้วต้องมันต้องอยู่ด้วยกันในในที่แห่งเนี้ยโดยที่ไม่ไม่สามารถไปไหนได้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาสองคนต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ แล้วก็ต้อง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 มีการเปิดเปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกัน นะฮะ สิ่งที่โดดเด่นกว่าหนังเรื่องอื่นในสามเรื่องในสี่เรื่องนี้ฮะ ก็ผมมองว่าอายเนี่ยน่าจะโดดเด่นตรงที่ ภาพของของธรรมชาติที่เราไปถ่ายทะเลกระบี่ที่เกาะทะเลแหวกเกาะปอดะหรือไม่จะเป็นเกาะห้องเนี่ย ผมว่าเรื่องของวิชวลภาพน่าจะโดดเด่นของความเขาใช้ภาพใสๆของทะเลความสดใสของนักแสดงแล้วก็สีสันของของภาพที่ออกมาแล้วดูสบายตาแล้วก็บรรยากาศของดนตรีเรกเก้ที่มีประกอบในในหนังเนี่ยมันทำให้ เรา remind ถึงถึงความเป็นทะเลความเป็น ธรรมชาติได้ง่ายซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะต้องใส่เข้าไปในหนังให้มันมีความแปลกใหม่กว่าคนอื่น